โอ้โห
เบิ่ง โอ้ยอีหลี พูดเลย
โอ้ งามแท้ โอ้โห
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบพบกับเฮาอีกแล้วนะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้เฮาก็ขึ้นภูคือเก่าค่ะ
แม่น
ขึ้นมาจอบดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวานมาจะมียอดป่งอยู่บ่เนาะ หลังจากมาเมื่อวันจันทร์ วันนี้ก็วันพุธ อาจจะได้หรือไม่ได้ต้องไปรอลุ้นอีกเทื่อนึงค่ะ
ครับไปลุ้นนำกันครับว่าเราสิได้หยังแหน่มื้อนี้
จ้ะ
ไปพี่น้อง นี่ งามงาม โอ้ขายาวเลย
ข้างยางหวาน
อืม
พูดดอกนึงอยู่พูด
อืม อืม
ลวกกินกับป่น
อันดับแรกก็ได้ดอกกระเจียวแล้วพี่น้อง
สองดอกแล้วล่ะ
ไป
มื้อนี้แหกหมานด้วยกระเจียวแดง ได้สามดอกละ
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลย
แม่น
งามกระดอ อื้อหือ
กระเจียวขาวที่เพิ่งกระหลายดอกอยู่ ว้าย งามกระโดด นี่ งามแท้ๆดอกนี้
พาดคือยังเหลือวะ
เห็นตั้งแต่เมื่อก่อนๆพุ่น ตอนนั้นมันยังงัน
อืม นอน แห้งเบิด สิ จุ่มนี่ก็ ไฟใหม่บ่ฮอดหน่อยหนึง
ก็ยังป่งแม่นบ่
อืม จุ่มนี่ล่ะ
อยู่ที่มือเจ้านะยอดหนึ่ง
อืม อืม
ยังมีงามอยู่ ปะเฮา
กวาดเอาเบิ่งดู โอ้ดินอ่อนอยู่
วงยานี่พลาดบ่
พี่น้อง อืม นี่ กวาดจังหน่อย นั่น งามแต่
เบิ่งกว่าไซส์เฮาไหม ควดเอาควดเอา
เออ <laughs> นี่
โอ้ดอกผู้
โอ้ บานจะหน่อยดอกนี่
โอ้เน้นนังไปทางดอกกระเจียวมันนี้
อืม
ผักหวานคนเก็บหลายหลายคนมาหลายคนมาป่าหลายมันนี่
เห็นอยู่สองสามคน
หลายเลยล่ะ
อืม
เสียงมันจะใส่
บริเวณแถวนี้
บริเวณโน่นนี้
อืม โอ้ ทุกอย่างกายว่าดอก
ขาวกระโด ขาวอวบกระโด
โอ้โห
โอ้ย
สวยงามมาก
สวยงามมากพอใจพอใจ ก็จะแซ่บกระโด
อืม
ดอกน้อยเป็นตะแพง นี่
พี่ได้สองดอกแต่มัน
บาน
บานนะขาวๆนี่พี่น้อง เอาไว้กันเอาไว้ซะ
แม่นเอาไว้เขาเป็นซื้อหรอเอาไว้สิ
เอาไว้ซะ
เอาไว้ซะ
อืม โอ้
โอ้ นี่ แค่บ่ายก็หอมพี่น้อง
อืม
ดอกกระเจียวอันนี้หอมอีหลี ดอกอีกโอ้ยดอก
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
เอาเห็ดนี่นั่นเลย
เห็ดเพลินพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดอะไร เห็ดเพลิน
คือเห็ดนาเลนี่ล่ะ
มันบอก
แม่แข็งขนาดเลย
อืม ไว้หันละ โอ้ งาม
มันนี่ดอกแถวนี้จากดอก
หลายดอกหลายดอกคุณเออน้องครับ นี่ตายไปยังนี่ ตากายแล้ว
<laughs>
โอ้โห
ดึงแบบลุ้นมากเลยพี่ตอนนี้
พี่
โอ้ย
โอ้ดอกนี่นะ ปึ๊ดปึ๊ดโอ้โห
ขอลองเบาไทยวะ
เด้อ โอ้รีบนะ เป็นบางป้าได้
เห็นบอกอันนี้มันหาวกระเฮินเด้
อืม
กระปุ้ง
ใส่ โอ้โหสองดอกจริง
ฮะ
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง
โอ้
จีหลีโคตรต้องอีกโคตรต้องอีก
มันเป็นก้อนหินแห่
บอก
เสียมหน่อยขอสีรอน เอาไว้เพื่อไซส์โดดๆแน่
อ่า
เสียมหน่อย
ปาด อุ้มเดียว
เป็นสิบดอก
ซุ่ม ซุ่มหนึ่งหมานอยู่หมานอยู่เพิ่นว่า
หมันดอกนี้มัน
อืม นี่อันนี้ดอกกระเจียวฮะ
อันนี้ผักหวาน
ผักหวาน
ขนาดว่าคนมาหลายก็ยังพอได้เก็บอยู่
ผักหวานเนี่ย มาดูเนาะผักหวานนะคนมาดู ป่งกันกับท่านพี่น้องเลย
โป่งน้ำก็มี โอ้ดอกนึงขนาด
นี่เข้าใกล้ๆนี่ มาดอกนี้ โอ้ ดอกนี้เลยผักหอก ใหญ่พร้อม
ขนาดดอกหนึ่ง
โอ้ ป้านี่กำลังเกิดว่ะ ป้าอื่นมาเถ่าแล้วพี่น้องเลย ปึ๊บโอ้โห
งามอีหลี ผู้ดอกหนึ่ง บานพอประมาณ อืมนี่ ห้าดอกนั้น กำลังเทียบพ้นดิน นี่
จีรีเนี่ย
เสียมน้อยค่อยหลอนไม่ลืมมันนี้ ที่ได้
โอ้
เป็นดอกกระเจียวบ่
อืม ดอกหนึ่ง เร็ว
ดอกกระเจียวตูม
นี่เด็
นี่
บ่เห็นด้วยนี่
ส่วนมากวันนี้จะเป็นดอกตูมเนาะ
หมูโป่งใหม่บางหม่องกับบานไปแล้ว บางโน่นก็ได้
ไม่ได้ดอกนึง
ต้มลี่ โอ้
มีดอกนึงมีอีดอกนึงเห็นอยู่บ่
อืมมันยังมันยังกระเติบไว้ให้ละ
บ่นึกว่า
อืม
นึกว่าเธอเอาเสียมน้อยก้นเอาสันดอก
<laughs> ลึกกันละ ไป
มีแต่เป็นจุ่มเป็นหมูเลยมันนี้ แต่เกาะ
เด้
โอ้ โอ้ย
ที่เลย ว้าวตอนน่ะ
เอายังซับอยู่
บ่
นี่
บานก็หลายอยู่
บานกระไรคุณ ที่ดอกนึงเลย โอ้ย นี่ งาม
อืม
มีแต่รุ่นงามๆมานี่ ผักหวานก็ได้ซ้ำนี้แหละ
อืม ว่าได้แกงผักหวานก็ได้
ไม่ได้แกงส่วนมากจะไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้ไว้ไว้ผัดเซอร์น้ำมันหอยไว้แกงเสื้อหมูหลายอย่างค่ะมันจะไม่ค่อยได้ซื้อ <laughs> สาวผู้ไทยกันน้อยสุดละหล่อนอยู่แล้วเนาะ
สองหนึ่งในยุคกลางน้อยนั่นนะ
นี่บ่
อ่า เอาไว้อีกตัว
อันนี้ได้สะ ดึงได้อยู่
ได้อยู่
ป้าดปลาผู้ไทยเจ้า <laughs> คือตาดีแท้คือเห็นแท้
อืม
โอ้ ลุ้นขนาดว่ามันจะขาด
ว่าดอกไงเด้อ แดงๆเลย ปึ๊บโอ้โห
กำลังพอดีแซ่บ
งามงามงาม ไม่เพ้อป่ะเนี่ย
นัก
<laughs> ดอกกระเจียว
นักดอกกระเจียวมันดอกกระเจียวไม่แต่ดอกตุ่มๆ
เอาสบายบัดนี้
อ๋อ
พายแบบนี้พี่น้อง
ไปมันจังเบา
อืม
ดอกนึง
เอา
งามแท้
พายไปได้จังได
นี่โอ้ย พวกมันงามมันนี้
อืม อืม
ได้แหงเด้
เอาไปไปเอาสองดอกของเรานะ
ใช่แล้วค่ะ ได้แต่เป็นครูโอ้สามบ่นี่
แม่น
มื่อนี้ได้แต่เป็นสามเป็นครูเป็นอันนี้เนาะเป็นหมู่เนาะ
อืม
นะ
งาม ได้เครื่องกระยาง
มีแต่ดอกงามๆมื้อนี้
<laughs> เครื่องกระยางแล้วพี่น้อง
ผู้ดอกนึง
ก็ถือถือปลามาหลุด พอได้เล่มอยู่
สาวผู้ไทยก็สิไป ปิดอันนี้แล้วอ้อแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อแบบนี้
ตอนย่างขึ้นมานั่น
มองละดอก
เห็นสองสามคน เพิ่นเก็บเอาแล้ว
เขาถือปลาปุยมาเก็บเอา
<laughs> เห็นอยู่ อันนี้พอมาป่าลึก ปรุงใหม่ กำลังปรุงใหม่ไปเลย
ป่านนี้เขาเจ้ามีเฮามามันไก่
อืมเอาบ่ฮอด
เฮาย่างเฮามาเป็นกิโลเนาะอดทนย่างมา เพื่อสิ่งนี้
ไม่ใช่หรอกเขาหาหมดแล้ว
เขาหาหมด
มันก็ต้องได้มาที่อยู่พี่น้องเอ้ย
ก็เลยต้องได้มาบ่
แม่น ปาดลองนี่ เลยไปได้อยู่โอ้โหสวยงาม
ได้ อันนี้คือดอกกระเจียวแดงนี่ นี่
อืม
พอดีต้มแซ่บ
ฮัลโหล โอ้ นี่ที่จริงเพราะซ้ำนี้เนาะพอดีเนาะ
แต่เราก็ต้องเก็บไปแล้วอันนี้ก็
โอ
โอ้้
มาพระเห็นว่าอยู่สามดอกดอกกระเจียวแดง
สองสามดอก
แม่น
ห้าดอก
ไม่ไปเอา อืมเอาอยู่ดอก
เอา โอ้โห เบิ่ง ไม่มีที่ติเลย
ใหญ่แท้ โอ้
มาเห็นอัน ป่าดอกกระเจียวแดง
หลายดอกขนาดนั้นพี่น้อง นี่ตัวนี้ตัวนึง โอ้ ไปเบิ่งผู้สองดอกผู้ เอาตัวนี้เลยแบบนี้หน่อยนี่เอาบ่
อ๋อ ไม่คือไม่เห็น
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
อืม งามแท้ เห็นเลย โอ้โห
ลุ้น การหายใจนำบ่
อืมโอ้โห บัว มาเบิ่งสองสามดอกนี่พี่น้อง นี่ดอกนึงนี่ก็ดอกขาว
อันนี้ก็
แดง ปาด โอ้โห
เบิ่ง มีอีกไหม
ลายคักวางนี่ อาจจะมีอยู่ดอกเดี๋ยวหาก่อน
เนาะ
อืมเป็นป่ามันอยู่วางนี่ พวกจะเต็มตัวอย่างแล้วพี่น้อง
ถ้าว่าเป็นป่ามันก็เป็นป่ามาอีเนาะ
อืม
เป็นดอกนี้
เท่าอยู่นี่
ไม่เท่าจ้ะ
บอก โอ้โห หมูมัน ใกล้ๆกันโอ้ดอกนี่ไม่ใหญ่แท้อันนี้
อวบเนาะ
อืม โอ้โห
ดีกว่าโอ้ย
แล้วมีแต่ดอกใหญ่
ได้อีกก็เอาอีกได้นี่
ดอกแดงใหญ่
มือ ได้ดอกแดงมา เนี่ยเต็มกระยางเลย
อืมงามแต่
พอผู้ไทยว่ามีกาจงไว้
แม่นมันสิบานทีพี่น้อง
พอวันศุกร์มันสิบานคนวะ
อืม
กำลังพอดีแซ่บ
นี่แต่แดงว่ะเนี่ยมันเบิด
ทอดปลาแดงก็ได้แต่แดง
อืม
เอา ไม่ได้ล่ะ
ห้องดีแมงอันนี้ก็ ชอบบังเฮ็ดบ่
ปลาเป็นเห็ดไข่
โพดเก่ามานั่นพี่น้อง
เมื่อนั้น เมื่อนั้นมันเท่านู่นอยู่นี่เนาะ
แม่น โอ้ยแมงอันนี้ก็ห้อง ฮะ พี่เหลือ
โอ้นั่นน่ะดอกนึงน่ะนั่นน่ะ
โอ้ขาวๆนี่พี่น้อง
นี่
เบิ่งดิมันแม่นอยู่บ่ นี่ครับ โอ้โห มันดอกนั่นดิ
โอ้ดอกงาม
โอ้โห โอ้โห มันน่าเชื่อเลยพี่น้อง
พอจะมาบังหาเธอมันพุก พุกอีหลี พูดเลย
โอ้ งามแท้
นี่ เรากำลังงาม
อืม
มันเท่าเนาะมันนั้นเท่ากับไม่คิดมันจะเป็นอีเนาะ
แม่น จักรจักรห้องดิ
งามมัน โอ้โห เบิ่ง
อืม งามครับ
หาเบิ่งอีกก่อน
พออีกแล้วพี่น้อง โอ้
โลกงามขนาดเลย
ปาด เพิ่ง โคดอกนี่ มันน่าเชื่อเลย โอ้ ขาใหญ่แท้เนาะ ขาใหญ่บ่
เดี๋ยวจะขอเอามีดก่อนเด้อ
ถ้ามองนั่นสิบ่เป็นบ่จ๊ะ
มองไหน
ขี่รถไปเบิ่งบ่ โอ้โห
โอ้
ดีไทย
หมึกสามดอกนี่โอ้โห ผักคะน้า
เป็นคนงามๆเลย
ปลูกอีแล้วมันนี้ก็ได้กำลังว่าสิกลับพี่น้อง
อืม
ก็เลยมาแวะเบิ่งว่าเออน่าจะเป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นดอกเท่าไว้มันฝนตกสองสามมือละก็เป็น
อืม
นี่ก็ว่าจะไปจอบอีโมงหนึ่ง
อืม
จากที่ไหนไปได้ ดอกเห็ดเฮา
ผักหวาน ดอกเห็ด
เด็กน้อย ดอกเห็ดไปเดือนมีนา
อืม
เพิ่งจะเคยเพาะเอาห้อยมองเก่าก่อนก่อนที่ละอันนี้ละทึกมัน ผักหวาน
ไม่เป็นไร
อืม
อืม
คนหาหลาย
อืม ไงดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
โอ้ได้หลายมัน นี่ดอกตุ่มๆเลย
หามาได้กะ ส่วนมากกะแบ่งกันกินจ้ะจะไม่ค่อยได้ขาย
อืม อืม
แบ่งญาติพี่น้องญาติพี่น้องหลายค่ะ
อืม
นี่ก็คือผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ
อืม
ก็ได้หลายได้ดอกกระเจียวหลายเอาไว้หนึ่งแล้วก็มีเห็ดไข่มาป่น สามดอกมีผักหวานผักหวานได้ไม่หลายก็ดอก คนหาหลายหลายแต่เสียงรถ
อืม
ไปมาเต็มอยู่ ปะวันนี้เฮา ถ้าไปรออีกคลิปหน้าพี่น้องสาวผู้ไทยอาจจะมีเพลอให้เบิ่งอีกหลายๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ